นี่กีบบัวหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ปู่ไข่เหรียญก็เป็นล้านนะคราวนี้กีบบัวอรหังเนี่ยมีสร้างด้วยกัน2ยุค อันนี้สำคัญนะ คราวนี้จะแยกยังไง เมื่อแยกยุคได้แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือปู่ไข่อ่ะถ้าท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะพระท่านจะเป็นล้านเหรอ แต่คุณรู้ไหมครับที่คุณแขวนแล้วมั่นใจที่สุดอ่ะคือกีบบัวนะ เพราะกลีบบัวเนี่ยมีบันทึกเลยว่ากฐินหลวงรัชกาลที่6อ่ะขึ้นไปทอดกฐินหลวงอ่ะที่วัด วันนี้นะครับก็การสร้างวัตถุมงคลให้ใช้ได้เหนื่อยจริงๆอันเนี้ยคนที่ทำวัตถุมงคลจะรู้เลยวันนี้พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหงส์คู่นะครับณอุโบสถวัดถ้ำขุนแผนแล้วหน้าอุโบสถวัดถ้ำขุนแผนโอ้เห็นไหมมีหงส์คู่เห็นไหมนั่นแหละนะวันนี้มีต้องทำพิธีจุดเทียนปากหงส์โดยเฉพาะการบวงสรวงนะพระนางสุรตีนะซึ่งพระนางสุรตีนะครับพาหนะของท่านเป็นหงส์นะก็ต้องบอกว่าอ่ะเสร็จแล้วเกี่ยวกับเหรียญหงส์วัดถ้ำขุนแผนนะครับใครอยากเห็นมั่งวันนี้ปลุกเสกเหรียญหงส์คู่เอาว่าในศาสตร์วิชาเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ายันหงส์คู่หรือยันที่เขาสักหงส์คู่เนี่ยเขาใช้กันมานานพยันหงส์คู่เรียกทรัพย์เนี่ยใช้กันมานานดังนั้นเนี่ยเหรียญเนี้ยเดี๋ยวรอให้ได้มีคนลองใช้ในด้านค้าขายไปไหนพวกขับรถเซลแมนขับรถค้าขายติดต่อเจรจาดีมากดีมากดีมากจริงๆลองใช้ดูเอาว่าไม่ต้องศึกษาเอาไปลองใช้นะครับไม่ต้องศึกษาเอาไปลองใช้ อยากชมภาพพิธีวันนี้เอามาอวดหน่อยครับเดี๋ยวค่อยไปดูในเพจได้ต้องบอกว่าแต่ละอย่างอ่ะที่ทำให้ใช้นะฮะต้องดีต้องดีกว่าเดิมต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับศาสตร์ของยันหงคู่ลองเอาไปใช้ดูครับใช้ติดหน้ารถใช้ติดกระเป๋าไว้ดีนักแลลองใช้เดี๋ยวรู้เองนะฮะ ซึ่งพอได้รู้ว่าเหรียญที่รอเสกเสร็จตามกระบวนการแล้วอันนี้เอาไปลองใช้ได้เลยใครที่สามารถนะสามารถจัดส่งได้เลยที่อื่นต้องจองหลายเดือนใช่ไหมอันนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยเอาไปใช้ได้เลยอันนี้เป็นเนื้อพิเศษนี่อันนี้เป็นเนื้อพิเศษเดี๋ยวก็นี่แหละครับลองเอาไปใช้กันใครที่ทำการจองไปแล้วเอาไปลองใช้กันใครที่ทำร้านค้าเป็นเซลแมนเอาไปใช้กันอ้าวมาเอานี่ละนี่โอ้โหนวะสวยนวะเนี่ยยิ่งใช้ใช้ไปจะยิ่งกลับดำครับนะนวะนี่ยิ่งใช้ใช้ไปจะยิ่งกลับดำโอ้เราดูหงมีชีวิตมากก็อย่างที่วันนี้ต้องจุดเทียนปากหง นี่หงคู่นี้อยู่หน้าโบสถ์วัดถ้ำเลยครับนี่อัญเชิญมาคู่เลยนะเอานะยันจตุโลบังเกิดทรัพย์ในหงคู่เหรียญวัดถ้ำขุนแผนเหรียญยันแขวนสูงได้ต่ำได้เอาไปใช้ดูขอให้คุณได้ลองใช้ใครที่ยอดขายไม่ดีนะไปทางไหนเจรจาขายอะไรไม่ได้ลองเอาไปใช้ดูเป็นเหรียญที่ทำออกมาแล้วได้สวยจริงๆการวางยันการแกะรายละเอียดชอบเนื้อเงินยังเหลือไหมเนื้อเงินตอนนี้เบ็ดเสร็จตอนนี้เหลืออยู่35เหรียญโอเค นะครับอ่ะผ่านไปมาโค้ดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโค้ดกันก่อนเนื้อเงินโค้ดอยู่ฝั่งนี้เป็นโค้ดซุ้มประตู เนื้อนวะโค้ดอยู่ฝั่งนี้ทองแดงโค้ดอยู่ฝั่งนี้นี่พิเศษโค้ดอยู่ฝั่งนี้ โอ้มันสวยอะสวยจริงๆผมบอกให้เนี่ยเหรียญหงคู่วัดถ้ำขุนแผนแล้วยิ่งพุทธาภิเษกในเลิกสูงสุดด้วยไม่มีอะไรจะพูดนอกจากเอาไปลองใช้อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวส่งไปลองใช้ถ้าใช้ดีค่อยกลับมาเอาพระเนี่ยผมทำให้เสร็จเสกให้เสร็จทำวัตถุมงคลทุกครั้งทำให้เสร็จจ่ายตังค์ให้หมดให้เอาไปลองใช้ใช้ดีค่อยกลับมาเอาแต่อันนี้ดีแน่บอกเลยต้องเอาไปลองใช้เนี่ยแล้วถ้าใครอยู่ในพิธีอย่ารู้เลยวันนี้พิธีทำอะไรก็ราบรื่นไปบนถ้ำก็ราบรื่นอยู่บนศาลาก็ราบรื่นไปเอาไปลองใช้กันนี่ผมอะรับประกันผมอยู่ในพิธีเหรียญหงคู่แล้วเดี๋ยวเสร็จหลังพิธีหลังงานประกวดอะผมจะเล่าอะไรให้ฟังเป็นเหรียญที่ผมกล้าการันตีมั่นใจกว่าการการันตีว่าเหรียญเนี้ยถ้าใครเอาไปใช้นะจากที่เป็นคนธรรมดาค้าขายธรรมดามันจะมีเสน่ห์มีคนอยากคุยด้วยมีคนอยากจะเข้ามาซื้อของมีคนคิดถึงแต่ร้านเราธุรกิจเราหงคู่เป็นยันสูงทำยากยันจตุโรบังเกิดทรัพย์เนี่ยผมจะบอกให้พอเวลาเสกเสร็จพอรู้ว่าดียังไงอ่ะผมก็จะเป็นคนห่วงจริงๆผมมีคนห่วงของถ้ำขุนแผนนะถ้าเพื่อนๆรู้เห็นวิธีการสร้างเสกเราอยู่ในนั้นอ่ะทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือของที่มั่นใจแล้วเอาจริงๆไหมตูนวันนี้เป็นวันที่ปลุกเสกเหรียญนะแล้วรู้สึกเลยว่าการจะทำของให้ใช้ได้เนี่ยเหนื่อยจริงแล้วเอาพูดตรงๆเลยตัดสินใจเลยดีกว่าโอเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่สร้างเนี่ยตั้งใจตั้งแต่วันนี้ตอนออกจากวัดแล้วว่ารุ่นนี้อยากจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่สร้างแล้วเพราะอะไรรู้ไหมโอเพราะว่าถ้ำขุนแผนนะศาสนสถานทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเอาว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ผมสร้างดีกว่าเอาไปว่าเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วไม่สร้างแล้วสร้างวัตถุมงคลเนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่อยากสร้างเหนื่อยถ้าจะทำให้ใช้ได้จริงๆเหนื่อยแล้วเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้เรียกคนโกยคนเรียกคนโกยคนให้เข้ามาเหรียญหงคู่เนี่ยเอาว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ใช้ได้ผลได้เร็วแน่นอนผมจึงอยากรีบให้เพื่อนๆเอาไปแล้วลองใช้อย่างแรกก่อนเอาไปแล้วก็ร้อยเชือกแขวนหน้ารถเอาว่ารุ่นไหนที่ผมบอกว่าใช้ได้ใช้ได้จริงๆอ่ะคุณคิดว่าคนอย่างผมอ่ะจะเอาชื่อเสียงหรือเอาคำพูดตัวเองอ่ะมาแลกกับเงิน300เหรอไม่อันนี้ทำให้ใช้แล้วเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่ผมทำแล้วด้วยไปดูว่านี่กีบบัวหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปู่ไข่เหรียญก็เป็นล้านปิดตาก็เป็นล้านแต่พระเครื่องที่ชัดเจนที่สุดคือกีบบัวอรหังนะคราวนี้กีบบัวอรหังเนี่ยมีสร้างด้วยกัน2ยุคอันนี้สำคัญนะคือกีบบัวอรหังเนี่ย มีสร้างด้วยกัน2ยุคคราวนี้จะแยกยังไงผมอะเก็บไว้ตลอดอะทั้ง2ยุคแต่เวลาจะหาใช้อะก็จะหายากหน่อยซึ่งมีวิธีการแยกได้3อย่างถ้าคุณจะสังเกตนะพิมพ์ก็ไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเชิงช่างอะที่แกะตอนทันปูไข่อะกับแกะตอนปี15เชิงช่างต่างกันอยู่แล้วนะครับเชิงช่างต่างกันอยู่แล้วซึ่งถ้าเป็นย้อนยุคอะองค์พระจะไม่เหมือนกับในยุคที่ทันปูไข่2ให้คุณไปดูที่น้ำเคลือบอันนี้สำคัญนี่ซึ่งน้ำเคลือบเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นยุคหลังอ่ะมันจะเป็นชะแลกถ้าเป็นยุค100 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันจะเป็นน้ำเคลือบโอ่งนึกถึงโอ่งเขียวไข่กาไหมเนี่ยมันจะเป็นน้ำเคลือบโอ่งไม่ใช่ชะแลกและน้ำเคลือบก็คือแก้วที่เอามาละลายอ่ะเอามาต้มละลายอ่ะให้เป็นของเหลวแล้วเอาพระไปจุ่มซึ่งเวลาน้ำเคลือบนี่แข็งตัวมันจะแข็งมากน้ำเคลือบเนี่ยมีใช้ในเขาเรียกอะไรนะในวัดที่เกี่ยวข้องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับวังอ่ะดังนั้นเบื้องต้นคุณแยกยุคได้แล้วเห็นไหมมันจะต่างกันองค์พระก็ต่างกันคนละพิมพ์เลยเห็นไหมครับอันนี้ปี15ไม่เก่าดินของปี15ก็เพิ่งจะเหมือนอะไรอ่ะหลัง25พุทธศตวรรษอีกอ่ะเห็นไหมเหมือนนะดินพ่อกวยเหมือนหลวงพ่อสำเนียงวันนี้มีให้เทียบคู่กันเลยแคปหน้าจอไว้นะเวลามีเทียบอ่ะคุณก็จะเห็นความแตกต่างว่าศิลปะการแกะคนละปีอ่ะไม่ได้งานเดียวกันหรอกโอเคเมื่อแยกยุคได้แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือปูไข่อ่ะถ้าท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะพระท่านจะเป็นล้านเหรอแต่คุณรู้ไหมครับที่คุณแขวนแล้วมั่นใจที่สุดอ่ะคือกลีบบัวนะเพราะกลีบบัวเนี่ยมีบันทึกเลยว่ากฐินหลวงรัชกาลที่6อ่ะขึ้นไปทอดกฐินหลวงอ่ะที่วัดบพิตรพิมุขเนี่ยคนที่ไปในงานนั้นน่ะจะได้รับแจกพระกลีบบัวเนี่ยพระกลีบบัวอรหังเนี่ยนะครับดังนั้นผมจึงบอกได้ว่าพระกลีบบัวเป็นพระที่ประวัติชัดเจนที่สุดของหลวงปู่ไข่ นี่ได้ความรู้กันแล้วถ้าของยุคหลังจะเป็นชะแลกถ้าของยุคในอดีตจะเป็นน้ำเคลือบน้ำเคลือบก็คือแก้วละลายไฟอ่ะเอาง่ายเล่นง่ายกว่าปิดตาเล่นง่ายกว่าเหรียญรุ่นแรกนะแค่แยกยุคให้ออกซึ่งจริงแยกง่ายจะตายนะในหนังสือปู่ไข่อ่ะหน้าปกยังเป็นกีบบัวอรหังเลยจริงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ยเจ้าของเบญจภาคีพระปิดตาเจ้าของเหรียญหลักล้านเนี่ยที่แขวนสบายใจสุดชัดเจนสุดมั่นใจสุดคือกีบบัวนะแต่คุณต้องแยกยุคแรกยุคหลังให้ออกผมสอนแยกเรียบร้อยอันนี้ประกันให้เป็นยุคแรกคือสิ่งที่จะเห็นตอนนี้คนที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องพระพวกนี้น้อยความรู้อ่ะขาดตอนไอ้เรื่องราคาเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ซีเรียสหรอกครับพระผมเยอะแยะแต่สิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดคือว่าคนที่จะเข้ามาคุยอ่ะในความรู้ของพระเหล่านี้มันน้อยลงจริงๆนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะก็ต้องบอกว่า <coughs> ไม่ไหวจริงๆพระผมไม่ไปไหนแล้วครับและเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันในโอกาสต่อไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีครับ